สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับผมกลับมาพบกับพวกเรานะฮะ อีซี่ life นะครับ ชีวิตเป็นเรื่องง่าย
กินเที่ยวคือเรื่องเดียวกันนะครับ
ครับผมผมท้อปปี้ฮะ
ผมมินโอมนะครับ
ครับผมเนี่ยจะลืมชื่อตัวเองไปแล้วไม่ค่อยได้พูดนะโอ้นานๆทีกว่าจะได้กลับมาถ่ายคลิปด้วยกัน
<laughs> ใช่
ต่างคนต่างไม่ว่าง ตอนนี้เรากลับมาทำคลิปแล้ว ก็วันนี้ฮะโชคดีมากครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลยนะครับกับนี่ฮะ เพลินจิตริมธารนะครับ ผมสวนผักออร์แกนิกนะฮะสวนผักอินทรีย์
ใช่ ระหว่างอินทรีย์
สวนผักอินทรีย์นะครับผมก็วันนี้ฮะเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาเที่ยวกันนะครับผมสวนผักอินทรีย์ที่แบบว่าอยู่ใกล้ตัวเมือง
ใช่อยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่ถ้าจะบอกว่าใกล้ยังไงก็คือเป็นเส้น
อะไรฮะ อ่า
ที่มาจาก พอเมราตรงมาที่ไปแม่ออนนะครับอยู่ห่างจากแยกนะไม่เกินประมาณ300
อืมอืม อ่า
เมตรถึงละสังเกตว่าถ้าเรามาเนี่ยซ้ายมือนะครับป้ายสีเขียวๆจะอยู่ข้างทะเลลำ
อ่าอ่า ใช่ใช่
กับติด
อ่า
เทวรูป
ใช่ใช่จะมีเทวรูปตรงนี้ด้วย
ไม้ใหญ่ๆอะครับ
อ่าใช่
เนี่ยอยู่ตรงกลางนี้เลย
ตามเนี่ยแหละครับ
ไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรมั่ง
ใช่ถูกต้องไปกันเลย
มา มันมีอยู่โซนข้างหน้านิดนึงที่เขาขายไว้สำหรับเพาะปลูก
อืม
สามารถซื้อไปปลูกที่บ้านก็ได้
ไหนเอ่ยโอ้โห
นี่เลย
อะไรครับ
เป็นกระถางนี่โอ้นี่กับลาบนี่อย่างเหมาะเลยเนี่ย
อันนี้มันสาระแหน่ใช่ไหมคุณ
ใช่
โอ้โห
บ้านห้องหอมเดือน
หอมอะไรนะ
หอมเดือน
หอมเดือน
หอมด่วน
หอมด่วนหอมด่วน
นี่ผักเคล
โอเคอ่ะมีแบบนี่แบบต้นเล็กๆด้วย
นะครับ อันนี้ watercress
watercress
ข้าวตอง
ข้าวตองโอ้โหปรับแทบไม่ทันปรับสำเนียงแทบไม่ทัน นะฮะ
โหระพามีทุกอย่างแต่ว่าผมชอบประมาณนี้นะครับผม มีโครงการบ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องปลูกแปลงใหญ่ไง
อ่า อ่า
เราก็ซื้อเป็นพวกกระถางอะไรเงี้ยไปไว้
ครับผม
หลังบ้านเวลาจะกินก็เด็ดสดๆเรากิน
เออใช่ดีนะดีดี
ไอเดียที่ดี
ใช่ประดับได้ด้วยกินได้ด้วย
ไปดู
นี่ครับผม และนี่ก็เป็นสโตผักนะฮะ
โอ้เย็นช่ำเลย
นี่ครับ ว้าว
<laughs>
มีผักเยอะแยะมากมายเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ นี่ครับ คุณโอมแนะนำหน่อยสิเป็นไงอ่ะ
ก็ ดูสะอาดสะอ้านนี่นะครับแล้วก็ ผักสดนะครับผักสดโอ้ราคาตลาดสดเลยไม่ได้ราคาแบบ
อืม ไหน เฮ้ย15 บาทเองอ่ะ
shelf แบบอารมณ์ shelf บนห้างอ่ะ
เออเออเออ
แต่ผักถูกมาก
เออ
ราคาจับต้องได้แบบสบายๆเลย
เออเนาะราคาแบบตลาดจริงๆ
ราคาตลาด
ใช่ใช่ใช่
โอ้ชื่อก็บอกฟินเล่
ฟิลเล่นะครับ
ไม่ใช่ฟินาเล่
อ๋อครับผมครับ <laughs> เออนั่นสิ
<laughs> ผักกาดหอมนะครับ red oak ผักคอสนะครับ
อืม
คะน้าเม็กซิโกนะครับ
ครับผม
แล้วก็ผักกาดขาวนี่
อ่า
โอ้โห มานานแล้วเนี่ย
นี่เคลครับอะไรครับ
เคลไดโนเสาร์
อ๋อครับมีมานานแล้ว
นี่มาแล้ว
ครับผม
ปัดทอ40 บาทครับ
มุกนี้มันน่าจะสูญพันธุ์ไปนานแล้วนะครับ ครับผมเท่าไหร่นะฮะ
40 บาท
40 บาทเองเคลนี่เห็นว่าเป็นหนึ่งใน superfood ที่กำลังมาแรงนะขณะนี้
อืม
และเป็นผักมาจากเมืองนอกราคาแพงด้วยนะแต่ที่นี่ขายเพียงแค่ซองละ40
อ่า
บาทเท่านั้นดูสิฮะใบสวยๆคัดมาอย่างดีเลย
น่าจะขนาดสักประมาณ1 กรัมอ่ะ
อ๋อฮะ 1 ขีด
1 ขีดอ่ะ 100 กรัม
100 กรัม
เออ1 กรัมน้อยไป
เออมึงว่างั้นแหละ
<laughs> 1 ขีด
โอ้ฮะฮะ
100 กรัม
เฮ้ยดีดีดีโอ้มีกะเพราเนาะโหระพานะครับมะเขือเทศนะ
ครับ
โอ้ เห็นงี้
เป็นตลาดสดในห้องแอร์นี่ตลาดผักตลาดผัก
จริงๆ ใช่ใช่เนี่ยแม่มีติดแอร์ตัวเบ้อเริ่มเลยเมื่อเทียบกับห้องนะครับ ใหญ่มากนะฮะ มีแล้วก็มีพวกสมุนไพรอบแห้งเนาะ
น่าจะเป็นนี้เปล่า
อะไรเอ่ย
ดอกเก๊กฮวยใช่ไหม
อ่า ดอกเก๊กฮวยใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นชา
อันนี้เป็นชาครับผม
อ่า
ห้าแฉกว่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะครับเนาะอ๋อเป็นยาหวานครับผม
ไม่ใช่วะ
อ้าวสมุนไพรให้ความหวานแทนน้ำตาล
แล้วซีวีเหรอเอ้า
ไอ้ใบโอบะแน่คุ้นๆนะเหมือนเราเคยรีวิวไปแล้ว
นี่
<laughs> นี
มิโซะบะอร่อยมาก
่ ใช่ใช่ใช่
ใครที่ทำหมูย่างเกาหลี
ฮะ
ต้องมีครับของต้องมีคือ
ถูกต้อง
texture มันก็แบบ มันก็ไม่มันไม่ได้เหม็นเขียวนะมันให้ความหอมด้วยซ้ำไป
อ่า มันกลิ่นจะออกฉุนๆหน่อยๆเย็น
ผมสำหรับผมมองหอมมันหอมนะเพราะมันหอมมันคือใบงาเออคือมันหอม
ๆอ่า อ่า อืมฮะแล้วดูสิครับซองเบ้อเร่อเลยเท่าไหร่ฮะ
20 บาทครับ
20 บาทเองได้หลายใบนะครับ
ประมาณสัก
เออ
10 กว่าคำนู้นแหละ
อ่าอ่า
เออ 10 กว่า up เลยใบใหญ่มาก
และแน่นอนว่าใครเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเอาไปตกแต่งอาหารจานซูชิได้เลยนะ
จริงเหรอเขาใช้กันไหม
ไม่เพิ่มต้นทุนอะไรเท่าไหร่ใช่ใช่เขากินกับปลาดิบด้วยไง
อ๋อ
ใช่ใช่โอ้มี bok choy ด้วยนะครับผม bok choy
เขาทำอะไรกินนะ
ฮะก็ bok choy ก็จะเป็นอะไรอะอารมณ์ตระกูลคล้ายๆกับพวก คะน้า
อืม
แต่ว่ามาจากฮ่องกงป่ะ อะไรประมาณนี้อาหารจีนเขาใช้กันคุณ bok choy นะครับผม
ถือว่าครบนะครับ
ครบครบครบ
นี่สำหรับผักตระกูลสลัด
อ่าเยอะมากนะครับ
ตระกูลสลัดดูมองแล้วใช่ไหมมี green oak ผัดคออะไรเนี่ยตระกูลสลัดมี ผักกาดทั่วไปมี
นะฮะ
อ่า
ใช่ใช่นะครับ
แตงกวาก็มีวันนี้นะครับ
นี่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 แตงกวาโอ้ยมาในมัดแบบ20 บาทครับสวยมากเลยดูดิ เนี่ย
อ่า
อ๋อนะครับ
โอเคอันนี้คือเชลฟ์ในห้องแอร์
ใช่ใช่
เดี๋ยวพาไปดูสวนย่อมๆข้างหลังร้าน
อ่า
ดีกว่า
ใช่เดี๋ยวไปดูสวนข้างหลังกันไปเลยไหม
ไปไปไป
ไป
โอเค หลังจากที่เราเดินชมสวนเสร็จแล้ว
ใช
ตอน่นี้เราจะพาไปรู้จักกับพี่เจ้าของสวนนะครับ
วันนี้โชคดี
โชคดี
พี่เขาอยู่พอดีนะฮะ
ใช่ครับไป
ไปเจอกันดีกว่า ครับนี่ฮะ
ลงร้าน
นะครับโอ้โหทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับผม
พี่ธานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้โหเจอกันพอดีเลยนะครับขอบอกเลยนี่เราไม่ได้เตรียมกันมานะครับเจอแต่บังเอิญบังเอิญ
<laughs>
<laughs> นะครับแบบในรายการทีวีเลยนะครับนี่ก็แนะนำนะครับพี่ธานนะครับผมเป็นเจ้าของสวนเพลินจิตริมธารแห่งนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ครับพี่ธานครับ สวนนี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
สวนนี่เปิดมา6 ปีแล้วค่ะ
6 ปี
โอ้
ปีถึงหมายถึงว่าตรงนี้เลยใช่ไหมครับหรือว่าก่อนหน้านั้นมีที่อื่น
ใช่ ตรงนี้ที่เดียว
ที่เดียวที่แรกนะครับ
ที่เดียวแต่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเพราะว่าเรารับงานข้างนอก
<laughs> อ๋อ
ออกจากสวนข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อฮะ
แต่ผมเห็นเนี่ยผมเห็น มีทั้งไม้ล้อมมีทั้งไม้ประดับด้วยใช่ไหมครับข้างสวน
ใช่ค่ะ มีทั้งไม้ที่เรา ปลูกไว้แล้วก็มาขุดล้อมเพื่อเอาไปใช้ในการจัดสวน
อืม ครับ
แล้วก็เอามาจำหน่ายวางหน้าร้านและให้ลูกค้ามาเลือก
แสดงว่าสวนผักนี้มีทั้งผักออร์แกนิกมีทั้งไม้ล้อมให้เลือกได้ด้วย
ใช่ ไม้ล้อมแต่ว่าคนละโซนกันปลูกคนละโซนกัน
คนละโซนใช่ไหม
คือแบบว่าเป็นอินทรีย์เนาะแล้วก็มีไม้ล้อมมีไม้ประดับมีผักมีอะไรอย่างนี้หลากหลายนะฮะราคานี่คือส่วนใหญ่ที่จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ผมเห็นที่ขึ้นเชลฟ์เมื่อกี้ก็คือ
พี่ธาน อืม
เห็นราคาถูกมากเลยขาย
10 บาทเริ่มต้นที่10 บาท
อ่าอ่า
10 บาทเท่านั้นเอง
ถ้าเป็นพวกพืชผักที่ใช้ประจำในครัวเรือนพวกกะเพราโหระพาแมงลักอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เริ่มต้นที่10 บาท
อืม
ถ้าเป็นพวกตระกูลสลัด ก็15 บาท20 บาทอะไรเงี้ยค่ะ
เฮ้ยถูกมากเลยอ่ะคุณโอมถูกมากเลยนะ
ราคาถูกราคา นะ
แล้วตัวสินค้าที่แบบขายดีครับพี่ธานผักที่ขายดี
สินค้าขายดี ชิโซโอบะเนาะ
ชิโซบะ
อาที่เราได้รีวิวไปใช่ป่ะ
ขาย่ดี
น่าใช่ใช่
แล้วก็จะมีพวกเคล
ครับผม
เคล
เคลครับอืม
แล้วก็ สลัดเนี่ยค่ะ
ตอนนี้มีเยอะไหมครับเคล
เคลตัวนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้ออย่างเงี้ยค่ะเคลนี่ขอบอกตามตรงคือมันเลี้ยงยากนิดนึง
อ่า
เลี้ยงยากแต่ผม
อืมฮะ
ค่ะ
เห็นราคาถูกมากเลยนะเลี้ยงยาก <laughs> เห็นราคาถูกมากเลย
เออ
ค่ะ
เนาะก็คืออยากให้แบบลูกค้าได้ทานของดีๆนะฮะในราคาที่เอื้อมถึงได้นะครับ
ใช่
ลูกค้าติดใจเคลเยอะไหมครับ
เยอะค่ะบางคนก็มาซื้อไปเป็นกิโลอะไรเงี้ยค่ะเอาไปสกัดน้ำไปเอาไปทานที่บ้านเองเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ครับ
บางคนก็ไม่อยากซื้อไว้เยอะมาซื้อบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับผม
อืม ก็ไม่ได้ไกลและเดินทางสะดวกสบายมากเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าเนาะใช่ใช่โทษนะฮะคือกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่นี่จะเป็นประมาณไหนครับพี่ทาน
รักสุขภาพค่ะส่วนใหญ่
เพื่อสุขภาพเนาะ
คนคือคนเดี๋ยวเนี้ยหันมารักสุขภาพกันเยอะมาซื้อก็ไม่ต่อนะเขาบอกถูกมาก
เนาะโอ้
แสดงว่าไปเจอที่อื่นมา
ต่อก็เกินไป
ราคาน่าจะแรง
ต่อก็เกินไปแล้วนะฮะได้ข่าวว่ามีพวกชากาแฟอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
ชาตอนนี้กำลังคิดค้นเป็นสูตรของเรา
ครับผม
ค่ะ
เป็น
ที่ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะเป็นพวก ชาเก๊กฮวย ชาชิโซโอบะเนาะที่เรา
อู้
เฮ้ย
ผลิตเองเนี่ยค่ะ
นอกจากจะกินสดแล้ว
อ๋อฮะ
ทำเป็นชาร้อนกับ
ทำเป็นชาได้ด้วย
ใช่ใช่
ชาเย็นเนี่ยค่ะแก้วประมาณ50 บาทแต่ถ้าเป็นชาร้อนก็เป็นชุด59
อ๋อครับ
บาทเนี่ยค่ะ
ครับผม
เป็นเซตนะครับ
เป็นเซต
ผมติดใจนี่ไอ้อะไรอะโวคาโดสมูทตี้
ใช่ใช่อะโวคาโดก็เป็นอะโวคาโดอินทรีย์
แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ได้ข่าวว่ากำลังจะมีอะไรคุณโอม
ใช่ นี่เลยที่เรา
ตัวแน
อ๋อพิซซ่าเตาดินค่ะ
น ขอพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้
นี่ได้ข่าวว่าใช้เวลาสร้างนี่โอ้โหเป็นครึ่งเดือนนะครับผมเนี่ย
ครึ่งเดือนนี่คือรอเตามันเซ็ต
ครับผม
สร้างนี่2 วัน
อ๋อครับผมสร้างอีก2 วัน
รอเตาเซตตัวครับ
ใช่ใช่รอเตาเซ็ตตัว
อ๋อฮะไหนครับมันก็เห็นมันก็เป็นอิฐอ๋อนี่เหรอฮะดิน
ใช่ใช่คือต้องเอาดิน
ที่ว่าเราแห้งโอ้มันเป็นดินยังไงครับพี่ทันฮะ
ต้องเอา ต้องเอาดินจอมปลวก
เอาดินจอมปลวกเท่านั้น
ดินจอมปลวก คุณสมบัติของดินจอมปลวกคือให้ความเหนียวอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะใช่ให้ความเหนียว
อ๋อ นึกว่าแบบหอมกลิ่นยูเรียชื่นใจอะไรอย่างงี้อ๋อไม่ใช่นะครับผมอ๋อครับผม
แล้วก็ทนอ้าวไม่ใช่ มันเหนียวมันจะไม่แตก
อ๋อมันจะเหนียว
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ
เซตอยู่ตัว
โอ้ดีฮะแล้วก็เป็นอิฐเนาะเป็นปากอิฐตรงนี้
ก็เป็นอิฐโทนร้อน
อ๋ออิฐโทนร้อน
แต่คือตอนนี้
ครับ
เอาไว้ก่อข้างบน
อ่า
ยัง พอดีเพิ่งไปทำหลังคามันก็เลยยังไม่ได้ก่อขึ้นไปข้างบน
อ๋อ อ่าครับ
แต่ว่าเดือนหน้านี้เราก็จะเริ่มเปิดละ
เดือน
ครับครับ
พิซซ่าเนี่ยค่ะ
หน้าตุลา
ใช่ค่ะตุลาเราจะ
ต้น
อืม
เริ่มเปิด
เดือนเลยไหมครับหรือว่ากลางกลางเดือน
อาจจะเป็นกลางกลางเดือนค่ะ
กลางกลางเดือน
กลางเดือน
เสาร์อาทิตย์กลางเดือน
โอ้จะมีพิซซ่า homemade บริการแล้วนะครับผม
ตอนนี้คืออาศัยว่าให้คนมาทานที่นี่ก่อน
ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราทานร้อนๆมันจะได้กลิ่นหอมมากกว่า
อ๋อใช่
อ่าเออ
เตาดินนะคะ
ใช่
ใช่อันนี้เห็นด้วย
แต่ถ้าเราส่งถึงบ้านคือรสชาติมันก็จะ ไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะ
ฮะ
เน้นนะครับ
มันเย็นแล้วเนี่ยค่ะ
ใช่เน้นว่ามาทานถึงที่ดี
อ่า
ค่ะแล้วก็อยากให้เด็กเขามีกิจกรรม
กว่าเพราะว่า อ๋อโอเค
อ๋อฮะ
เพราะว่าเห็นเตรียมเหมือนเตรียมสถานที่อยู่เมื่อกี้ได้ยินเสียงโป๊ะป๊าโป๊ะป๊าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
มีชั้นสองมีอะไรด้วยเนี่ยนะฮะ
อ๋อจะเป็นเหมือน terrace บ้านต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะคืออยากให้แบบ
โอ้
ให้คนที่มานั่งเลือกชมผักเลือก ต้นไม้
ครับ
แล้วก็พาเด็กๆมาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยได้พักผ่อนได้แบบ
คือแบบว่า
ไม่เบื่อเงี้ยค่ะ
ทั้งกินทั้งช็อปครบจบในที่เดียว นะครับผมโอ้ดีฮะดีดูสิ
อันนี้ประมาณ
น่านั่งมากครับ
เราเปรียบเทียบลองซื้อ iPad สำเร็จ
ฮะ
ที่อยู่ในห้างเนาะ
อ่าอ่า
เอามาแบบแป้งหนานุ่ม <laughs> กับแป้งที่เราเอามานวดเองบางกรอบอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม ผมมันได้
มันคนละรสชาติ
บางกรอบนี่มันถึงใจกว่านะฮะ
ใช่ค่ะคือ
มันถึงเครื่องกว่า
แต่งหน้าให้เน้น
ได้ข่าวว่าเนี่ยมันมีสวนด้านหลังอีกที่เห็นอยู่นี่นะฮะนี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะครับยังมีสวนจากข้างหลังอีกช่วงนี้ก็ จะพร้อมให้ชมไหมฮะเมื่อไหร่ประมาณไหน
ๆอ๋อ ที่ฟาร์ม กันยาค่ะ
ประมาณกันยานะครับ
ค่ะ
ต้นหนาว
ช่วงธันวาตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งเก๊กฮวยไม้ดอก
อ่า เอาละครับ
ด้านหลังเนี่ยค่ะ
อ๋อครับครับ
ที่เห็นแปลงเตรียมๆเลย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีทางเดินเชื่อมไปให้มี
อ๋อฮะ
ลูกค้าได้เดินชมแปลง
อ่า อ๋อ
ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ครับผมโอ้
สวยๆแน่นอนหนาวนี้
เออนะแล้วอยู่ใกล้ตัวเมืองด้วยนะ
ใช่
ใช่ใช่อยู่ใกล้ตัวเมืองไปมาสะดวกนะครับอยู่ติดกับอะไรสักอย่างเนี่ยอะไรนะลานเทวรูป
อ๋อแกะสลักไม้ตะเคียนทอง
เอาเป็นไม้ตะเคียนเหรอครับ
ใช่เป็นไม้ตะเคียนทั้งหมดที่ของอาจารย์เข้มอะค่ะข้างหน้าเนี่ยค่ะ
อ๋อครับครับครับ
คือให้มาสักการะบูชาเทวรูป
อ่า
ช้างเอราวัณพระพิฆเนศอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อครับผมดูสถานที่เที่ยว
สายมูสายมูต้องมา
เออโอ้ดีครับดี
ใช่ใช่
เราก็สายมูนะ
มูอะไรครับ
หมูกระทะนะครับ
แน่
หมูกระทะต้องไปเพลินจิตริมธาร
<laughs> นั่นไง
น่าเขาเจ้าของเดียวกัน
<laughs>
ฝากร้านได้เลยครับพี่ทัน
อยากทานหมูกระทะ ที่แบบได้บรรยากาศ
ครับผม
ได้รสชาติความฟินไม่เหมือนใครนี่ต้องไปที่เพลินจิตริมธารหมูกระทะค่ะมีทั้งหมูกระทะธรรมดาเตาธรรมดาเตากระทะชีสแล้วก็ทะเลเผาค่ะ
ครับผม อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
ค่ะครบจบที่เดียวค่ะแล้วก็มีผักออร์แกนิกของเราใช้ในร้านด้วยค่ะ
อ่าถูกต้องฮะ
ที่สำคัญครับ
ครับผม
ราคาโคตรโดนใจ
ใช่ครับผม
ในรสชาติที่แบบเวอร์วังอ่ะ
อ่า
เพราะเราไปกินมาแล้ว
ถูกต้องเราไปรีวิวมาแล้วลองหาดูรีวิวได้ในแฟนเพจเรานะฮะ อีซี่ life นะครับผมแล้วก็ขอพี่ธานฝากสวนเพลินจิตริมธารนิดหน่อยครับ
อ๋อค่ะถ้าลูกค้าท่านใดได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าที่รักสุขภาพหรือเปลี่ยนแนวคิดใหม่ที่อยากรักสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะคะอยากให้มาอุดหนุน พืชพันธุ์ผลิตภัณฑ์ผักสดของเราค่ะแล้วทางร้านก็มีจำหน่ายกล้าไม้กล้าผักอะไรเงี้ยให้ไปปลูกที่บ้านมีทั้งปุ๋ยดินต้นกล้าครบจบที่เดียวเอาไปปลูกได้เลยเงี้ยค่ะทางร้านเรายินดีให้คำแนะนำค่ะ
อ่าพี่ธานพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลนะฮะเพราะว่าพี่ธานอยู่ที่นี่ทุกวัน
ค่ะก็
ครับผม
อยู่ข้างหน้าบ้างอยู่ที่ฟาร์มข้างหลังบ้างสักกิโลนะคะ
อ่าครับผม <laughs> ครับผม
แวบไปแวบมานะคะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่ธันเดี๋ยวยังไงพวกผมขอไปชมสวนกันก่อนนะฮะแล้วก็นี่ก็พี่ธันนะครับเจ้าของสวนเพลินจิตแห่งนี้แล้วก็เจ้าของเพลินจิตหมูกระทะริมธาร
ค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> อ่า
นะครับผมก็ยังไงฝากกันไว้ด้วยฮะเดี๋ยวยังไงไปชมสวนกันต่อนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปกัน